สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ท่านใดนะคะต้องการที่จะติชมหรือว่าแนะนำนะคะ ให้นำเสนอรูปแบบของรายการเป็นแบบไหนนะคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ส่วนมากนะคะก็จะเน้นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การทำอาหาร แล้วก็การท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะ อาจจะมีบ้างนะคะที่อยากจะเมาท์มอยก็จะมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะว่าเรื่องราวของสะใภ้ฝรั่งเศสนะคะ อยู่ที่นี่ใช้ชีวิตยังไงทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกัน EP ต่อๆไปนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะสังเกตไหมคะว่าเราอยู่กันในครัวนะคะ นี่ในครัวของบ้านของดิฉันเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำนี่ค่ะของหวานนะคะ ก็คือมีส่วนของแอปเปิลนะคะในการ ส่วนผสมนะคะก็จะเป็นทาร์ตแอปเปิลนั่นเองนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าทาร์ตแอปเปิลเนี่ยเป็นสูตรที่ได้มาจากแม่สามีเลยนะคะ นั่นก็คือแม่ย่านี่เอง เป็นแม่ย่าชาวฝรั่งเศสแท้ๆเลยนะคะ ก็ ทำง่ายๆค่ะ 6 ขั้นตอนก็ได้กินทาร์ตแอปเปิลอร่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดิฉันจะเก็บเงินกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวติดตาม กันได้เลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบ แอปเปิลแดง 4 ลูก น้ำตาลทรายแดง 3-4 ช้อนโต๊ะ แป้งทาร์ตสำเร็จรูป ผงอัลมอนด์ เกล็ดขนมปัง และแยมผลไม้ เอาละค่ะ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะคะ นำแอปเปิลแดงนะคะ ที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนำมาปอกเปลือกนะคะ แล้วนำมาฝานเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ การฝานนะคะ สังเกตนะคะว่าต้องไม่หนามากนะคะ น่าจะสัก 5 มิลลิเมตรได้นะคะ กะกะเอานะคะ ถ้าเกิดหนามากเนี่ยก็จะไม่อร่อยนะ แต่เราก็ฝานให้หมดเลยนะคะ ทั้ง 4 ลูกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ พักไว้นะคะ เดี๋ยวเรารอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราเตรียมแอปเปิลทั้ง 4 ลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็ให้ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ให้ทั่วแอปเปิลเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็ความนุ่มนะคะ สำหรับใครที่ชอบหวานน้อยหวานมากนะคะ ก็ต้องแล้วแต่ท่านเลยนะ แล้วก็ต้องชิมดูนะคะว่าแอปเปิลของเรา มีรสชาติแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้ากันนะคะ ให้น้ำตาลทรายทั่วกับแอปเปิลเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องเบามือนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้มือนวดแรงเกินไปเนี่ย แอปเปิลก็จะแตกเป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จแล้วก็คลุมพลาสติกไว้นะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ 3 ชั่วโมง เอาละค่ะ เมื่อครบ 3 ชั่วโมงแล้วสังเกตไหมคะว่าแอปเปิลจะนิ่มลงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำของ น้ำตาลทรายนะคะ ออกมาด้วยพร้อมกับน้ำแอปเปิลนะคะ น้ำอย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ ทากับแยมผลไม้นะคะ เพื่อจะเอาทาหน้า ทาร์ตแอปเปิลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เรามาขั้นตอนที่ 3 เลยนะคะ เตรียมแป้งทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ ใส่แม่พิมพ์นะคะ อันนี้เราเอาความสะดวกนะคะ เราใช้ทาร์ตสำเร็จรูปแล้วนะคะ แล้วก็ เอาช้อนส้อมนะคะ จิ้มเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 4 นะคะ ให้โรยผงอัลมอนด์ให้ทั่วแป้งเลยนะคะ แล้วโรยเกล็ดขนมปังให้ทั่วด้วยนะคะ ผงอัลมอนด์และเกล็ดขนมปังนะคะ จะทำให้ ทาร์ตมีความอร่อยขึ้นนะคะ อันนี้ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ให้นำแอปเปิลนะคะ ที่เราเตรียมไว้ เอาเฉพาะแอปเปิลนะคะ ไม่เอาน้ำนะคะ เอามาเรียงรอบๆทาร์ตให้สวยงามนะคะ เราเรียง ขอบนอกก่อนนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ดิฉันชอบมากเลย เพราะว่ามันสนุกมากนะคะ เรียงให้มันเป็นชั้นสวยงามนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูความเรียบร้อยนะคะ ว่าตรงไหนยังมีช่องว่างอยู่นะคะ ก็นำมาแอปเปิลที่ยังพอมีเหลืออยู่นะคะ ก็ทำแทรกแซงเอาไว้นะคะ ให้มันดูสวยงามเท่าๆกันนะคะ ก็ตกแต่งจน คิดว่าน่าจะพอใจแล้วล่ะค่ะ ระดับหนึ่งนะคะ นี่สวยงามไหมคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะขั้นตอนที่ 6 นะคะ ก็ให้ใช้แยมผลไม้นะคะ ตอนนี้เราใช้แยมอาบริโกนะคะ ผสมกับน้ำแอปเปิลนะคะ ที่เราได้จากการหมักนะคะ เอามาทาด้านหน้าของตัวทาร์ตนะคะ ทาไปถึงตัวแป้งเลยนะคะ แอปเปิลถึงแป้งเลยนะ เพื่อให้เวลาที่เราอบนะคะ สีสันก็จะออกมาสวยงามมากนะคะ โอเค แต่เราทาเสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมเข้าเตาอบเลยนะคะ มาตั้งไฟเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 220 องศานะคะ ใช้เวลาอบทั้งหมด 30 นาทีนะคะ โอเค จะได้กินสักที นี่ค่ะ ว้าว เป็นไงบ้างคะ สีสัน สวยมากเลย นี่นะคะ ออกมาจากเตาอบแล้ว เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากจริงๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ Bon appétit!